ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ที่มาเห็นคลิปนี้ก็ย่อมเป็นดวงของท่านนะคะลองฟังดูเผื่อเป็น guideline ให้ท่านได้นะคะ ค่ะอาจารย์ขอดูพลังงานไพ่ท่านก่อนนะคะ โอ้สวยงามมากค่ะพลังงานไพ่หนึ่งถ้วยแล้วก็ Temperance 7ดาบ1ดาบนะคะพลังงานของท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนี้อาจารย์มองว่า ท่านกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของงานหรือความรักใหม่ๆก็ได้นะคะตอนนี้ท่านได้ตัดสินใจที่จะเหมือนกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น นะคะฉลาดในการ เรียนรู้ในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วท่านเอามาพิจารณาใคร่ครวญนะคะการ balance การตัดสินใจที่เด็ดขาดที่มีความ เข้มแข็งมีความมั่นคงในตัวเองมากนะคะ ท่านจะ ได้เจออะไรใหม่ๆที่เขาเห็นคุณค่าของท่านแล้วนะคะ จากการที่ท่านกลับมาดูแลตัวท่านเองนี่แหละมีความมั่นใจในความเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของท่านเลยนะคะมันดึงดูดให้คนเข้าหาท่านอย่างมากเลยด้วยพลังแบบมันมีพลังของความเป็น เขาเรียกความน่ารักความสดใสของท่านเนี่ยเกิดขึ้นและยังมีความเข้มแข็งขึ้นมาด้วยนะคะมันจึงเป็นจุดเด่นเลยที่พลังงานขึ้นอย่างนี้นะไม่ว่าท่านจะทำอะไร ก็จะเป็นที่ สนใจของคนอื่นได้ง่ายนะคะความมีเสน่ห์ของท่านนี่แหละนะคะทำอะไรก็จะ success ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ขึ้นอะไรอีกนะคะเนี่ยจริงบางท่านถ้าว่างานได้งานทำและเป็นงานที่ถูกใจด้วยนะคะไพ่หนึ่งไม้เท้า นะคะไพ่สามดาบเพราะว่าที่ผ่านมาท่านอาจจะเจอความ เจ็บปวดร้าวรานใจนะคะแต่แล้วสิ่งนั้นมันก็ไม่ได้ที่จะมาหยุดชะงักท่านได้หรอกท่านอาจจะเหมือนถือว่ามันเป็นบทเรียนในชีวิตแล้วท่านก็พร้อมที่จะ move on พร้อมที่จะ รู้ค่าของตัวเองแล้วก็มาสนใจในเรื่องของการทำมาหากิน ไพ่แปดเหรียญท่านสร้างตัวเองให้โดดเด่นมั่งคั่งร่ำรวยนะคะท่านสามารถมีธุรกิจส่วนตัวก็ได้หรือท่านสามารถที่จะก้าวขึ้นตำแหน่งใหญ่ๆในที่ทำงานของท่านได้เลยนะคะตอนนี้ท่านเปลี่ยนไปแล้วอ่ะนะคะท่านไปโฟกัสที่ความก้าวหน้าจริงๆเลยนะคะแล้วมีอะไรอีกเกิดขึ้นนะคะ ห้าไม้เท้า อะไรก็ตามที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้ท่านเนี่ยมองเป็นเรื่องของความ น่าสนใจน่าทดลองน่าเรียนรู้มากกว่านะคะ ท่านจะ สามารถเขาเรียกว่าบางครั้งจะใช้คำว่าพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ทั้งหมดเลยอ่ะเวลาเจอปัญหาอะไรท่านจะสร้างให้มันเกิดความสำเร็จนะคะไพ่10เหรียญแล้วก็ราชาไม้นะคะท่านสามารถเก็บ รายละเอียดอะไรก็ตามที่คนอื่นเขามองข้ามเขานึกว่า ของเหล่านี้ไม่มีค่าแต่ท่านสามารถหยิบ ชิ้นงานพวกนี้ออกมาทำให้มันเกิดมูลค่าและเป็นเงินเป็นรายได้ของท่านได้เลยอ่ะ อาจารย์มองว่าท่านแบบ เก่งมากๆเลยนะจากหน้าไพ่ที่ขึ้นแบบนี้ นะคะท่านได้เอาประสบการณ์ที่ผ่านมานั่นแหละมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ท่านนี่เข้มแข็งขึ้นนะคะ แล้วอะไรอีกนะคะ เนี่ย8ถ้วยท่านก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เห็นพระอาทิตย์กำลังฉายแสงนะคะ ไพ่เฉลิมฉลองขออีกสัก2ใบนะคะไพ่ The Hermit การเข้าใจโลกแห่งความเป็นจริง Victory ชัยชนะและความสำเร็จนะคะนี่คือดวงท่านนะและอาจจะแปลว่าท่านจะเจอคนรักใหม่ๆ คนเก่าเนี่ยท่านไม่ หันหลังกลับไปแล้วนะ ท่านเลือกที่จะ เดินหน้ากับชีวิตใหม่รักใหม่ๆนะคะที่เขามีความ จริงใจ มีความอยากจะอยู่กับท่านดูแลท่านมีความที่จะ ทำอะไรแบบร่วมมือกันนะนั่นแหละประมาณนั้นที่ท่านจะเจอท่านอาจจะเจอคนที่ อายุมากกว่านะคะ หรืออายุเท่ากันก็ได้แต่ไม่ได้เด็กกว่านะคะที่ไพ่ขึ้นแบบนี้นะแต่คนนี้มีประสบการณ์ชีวิต มีความเข้าใจท่านมาก นะคะมีความที่อยากปกป้องดูแลท่านนะ เขาเป็นคนดูแล้ว อาจารย์ว่ามีเสน่ห์มากๆอ่ะท่านต้องพึงพอใจเขาแน่นอนถึงเกิดพลังงานไพ่ในการเรียนรู้ซึ่งกันและการเกิดขึ้นก็คือไพ่3ถ้วยกับ The Hermit นะคะบางทีเขาก็อาจจะเป็นคน ทางไกลเป็นชาวต่างชาติก็ได้ที่เข้ามาในชีวิตของท่านที่เข้ามา ดูคลิปในปักนี้นะคะชีวิตท่านต่อไปเนี้ยจะเจอแต่ความสุขความสมหวังนะคะมันเป็นเรื่องของพรหมลิขิตก็ได้ไพ่ Judgment มันเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าดวงเปิดนั่นแหละค่ะเราจะเห็นแค่1ถ้วยเราก็รู้แล้วว่าชีวิตเปิดแล้วนะคะ1ถ้วย1ดาบ1ไม้เนี่ยมันเป็นพลังงานที่หมายถึงการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาแล้วสามารถที่จะพัฒนาไป สู่จุดสูงสุดของชีวิตของท่านนี่คือสิ่งที่จะเกิดกับท่านนะคะ ขอให้ท่านน้อมรับกดไลค์กดแชร์ออกไปเป็นการส่งเสริมดวงท่านให้เกิดความสำเร็จแบบเร็ววันค่ะขอให้มีความสุขร่ำรวยมั่งคั่งเหมือนที่ดวงขึ้นนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ